พรรคภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งในส่วนรวมไทยสร้างชาติ นะครับคงจะได้สักซีกแต่อีกซีกหนึ่งถอนตัวมาเถอะ
อืม
นะครับพวกนี้ก็อยู่ได้ไม่กี่วันแล้ว
น่าจะได้แต้มด้วยไหมคะ ถ้าถอนในจังหวะนี้
ก็ขณะนี้คุณอนุทินอยู่เดี๋ยวก็ไปชายแดนนี่ก็ไปชายแดน
ลงพื้นที่เร็วมาก
ของเราก็ไม่รู้อะไรตรงไหนนานก็ไปทีนึงจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่
ผลโพลของนิด้าวันนี้คุณจตุพรคิดว่าจะทำให้รัฐบาลกลับไปทบทวน แล้วก็เบรกในหลาย ๆ เรื่องไหมคะ เอาตั้งแต่เรื่องที่แบบ เอ้ย นี่ ประชาชนเขายังตั้งหน้าตั้งตารออยู่ว่าคุณจะเอายังไงกับกัมพูชา คุณยังจะมาเอาเก้าอี้จากคนอื่น ประชาชนเขาดูอยู่ว่าคุณจะดูแลเรื่องความมั่นคงยังไง คุณยังจะทำบ่อนอยู่เนี่ย อาจจะทำให้คิดทบทวนก็ได้ แล้ววันพรุ่งนี้ที่คุณจตุพรคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเรียกทางหัวหน้าภูมิใจไทยไปคุยอาจจะไม่คุยละ
คุณ คือ พรุ่งนี้มารืนนะมาเรื่องเอาว่าไปนะ
ค่ะวันไหนค่ะในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่จะถึง
แต่ว่าบอกอย่างเดียวว่า
ค่ะ
คนเราถ้ามันคิดได้เนี่ย มันคงไม่กล้าเสนอโครงการแบบนี้
อืม
และมันก็คงจะคิดได้เนี่ยนะครับว่าขณะที่มีเรื่องพิพาทคนไทยหึ่มๆกันอยู่นั่น
อืม
ยังมีน้ำหน้ามาประชุมเรื่องบ่อนคาสิโน และเนี่ยนะครับให้ความสนใจในปัญหา
อืม
เรื่องดินแดนน้อยมากและก็ไม่เท่าทัน นะครับถ้าทำให้ประเทศไทยอยู่ในสภาพที่น่าอับอาย
ค่ะ
และสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดนนั้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม มันแก่เกินแกงกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับยังไงก็คิดไม่ได้ เพราะว่าถ้าคนคิดได้มันไม่ควรคิดมาตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตาม นะครับเวลามันก็เต็มที่อย่างที่ผมบอกเดือนครึ่งแต่บ้านเมืองมันก็เสียหาย
อืม
นะครับ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นให้นับสตาร์ทกรกฎานี่ไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดว่าอย่างไรก็ตามนั้น สนามตะลุมบอลจริงๆมันคงจะอยู่กรกฎาสิงหาแต่ว่านะครับถ้ามีเหตุก่อน
สิงหา ค่ะ
เรื่องคาสิโนในวันที่9กรกฎาคมตามที่ไอ้พวกนี้แถลงกันไว้เนี่ยนะครับ
อืม ถ้าเอาเข้านะ
ซึ่งก็ไม่รู้ไอ้คนพูดมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไร นะครับขณะที่คนมีน้ำหนักยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยเอาอะไรแน่กับพวกมัน นะครับสภาพการแบบนี้ ผมว่าเวลาตะลุมบอลต่างๆคงใกล้เข้ามาเต็มที่
อืม คือมันเริ่มมีกระแสประชาชนนะคะคุณจตุพรว่ารัฐบาลเนี้ยอยู่ท่ามกลางหนึ่งข้อกล่าวหาว่าทำลายกระบวนการยุติธรรมสิ้นเพราะครอบครัวมารอบเนี้ย เห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนตัวจนอาจจะมีการทำลายชาติคุณจตุพรคิดเห็นยังไงคะ
ก็คนมันเห็นกันทั้งนั้นคนก็มีสิทธิ์คิด
ค่ะ
และก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัย
ค่ะ
และไอ้ความสงสัยนั้น นะครับมาด้วยกับความไม่ไว้วางใจ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ทุกคนก็เห็นซึ่งความประหลาดทั้งสิ้น เราไม่เคยเจอนะครับรัฐบาลไหน นะครับในเรื่องนี้ นะครับใครก็ต่างจะรู้ว่าคนไทยมีปมเรื่องดินแดน
ค่ะ
นะครับและภายใต้ดินแดนนั้นถ้าไปพบว่าใครก็ตามนั้น นะครับทำตัวเนี่ยนะครับเหมือนคนไทย ขายชาตินะครับเราเสียกรุง2 ครั้งเนี่ย ก็เพราะว่าคนไทยขายชาติให้กับพม่าเนี่ย
อืม
และสุดท้ายพม่าก็ไม่ได้เลี้ยง
อืม
นะครับให้เสพสุข7 วันเขาก็ประหารทิ้ง
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้น
ค่ะ
นะครับเรื่องชาติเป็นเรื่องใหญ่
อืม
โดยเฉพาะคนมีหน้าที่
ค่ะ
นะครับ ผมเชื่อว่ากองทัพเนี่ยนะครับอันเนี้ย ประชาชน เขายืนแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาต้องยืนอย่างแข็งแรง
ค่ะ
ส่วนภาคประชาชนเนี่ยนะครับใครจะอธิบายนะครับไม่เกี่ยวกับเจนไหนเรื่องความรักชาติ
อา
นะครับใครคิดว่าเจนนี้ไร้พรมแดนก็ผมไม่เชื่อหรอก
อืม
นะครับถึงเวลาก็รักชาติรักแผ่นดินกันทั้งนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าการอธิบายไอ้พวกหลุดโลกทั้งหลายเนี่ย ไอ้นี่ก็เป็นข้อยกเว้น
ค่ะ
นะครับเกิดมาก็ไม่เกี่ยวกับดินแดนไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับอยู่ในประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมของกัมพูชาเดิมด้วย
อืม อืมถามอย่างให้ความเป็นธรรมรัฐบาลเลยนะคะคุณจตุพรเป็นไปได้ไหมว่าในวันพรุ่งนี้ทีมเจรจาที่มีการแถลงผลการพูดคุย JBC ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเราจะเห็นความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้มากขึ้น
ก็ถ้าดูทางการกัมพูชาแถลง4 ข้อมันก็ไม่มีอะไร นะครับทบทวนนั่นทบทวนนี่ก็นัดประชุมมา
อืม
นะครับเพราะว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ย
อืม
ข่าวใหญ่ของเขาไม่ใช่ไอ้ผล4 ข้อ
ค่ะ
ทางการไทยในแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ นะครับขนาดแถลงผลการประชุมยังช้าไปวัน มันเรื่องอะไร นะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหลักของเขา นะครับวันที่เขายื่นไปศาลโลก
อืม วันชนะวันแห่งชัยชนะ
และวันที่ วันก็เป็นวันตบหัวได้
ค่ะ
นะครับเขาชนะได้ปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
เราได้บันได นะครับ วันนี้ความเป็นจริงเนี่ยนะครับแม้ว่าเป็นวันอาทิตย์ทำไมกัมพูชาไม่หยุดวันอาทิตย์อ่ะ
อืม
วันนี้ต้องแถลงเลย นะครับไล่ประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดของคนไทย และอย่างไรก็ไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลโลก
ค่ะ
ร้องยังไงก็ไม่ยอมรับ
อืม
นะครับและไม่พร้อมจะเสียดินแดน ไม่มีท่วงทำนองแบบนี้รอวันเปิดทำการ ทำไมเขมรก็ไม่มีเสาร์อาทิตย์อ่ะ
แต่ทหารก็ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะคะ
ไม่ทหารก็ไม่มีเสาร์อาทิตย์หมายถึงรัฐบาลเนี่ย
เออ
นี่ผมพูดหมายถึงว่าถ้าท่วงทำนองของรัฐบาล
เข้าใจค่ะเข้าใจ ค่ะ
ถ้าทหารมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็บุกเสาร์อาทิตย์จะเหลืออะไร
อา
นะครับเขาก็จัดระบบการบริหารของเขาแต่ว่า
กัมพูชาว่าไงทหารก็สวนทันทีเหมือนกัน
เพราะนี่นะครับความเป็นจริงนั้นรัฐบาลกับรัฐบาลมันต้องสวนกันทหารกับทหารต้องสวน
ค่ะ อืม
เวลานี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าทหารอดีตทหารเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่ออกมาฟาดและก็ภาคประชาชน ไม่รู้มีรัฐบาลไว้ทำไม นะครับมีทหารรู้แล้วว่ามีไว้ทำไม แต่ว่ามีรัฐบาลไว้ทำไมนี่กำลังเป็นข้อสงสัย นะครับและผมก็แนะนำนะครับว่า
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งในส่วนรวมไทยสร้างชาติ นะครับคงจะได้สักซีกแต่อีกซีกหนึ่งถอนตัวมาเถอะ
อืม
นะครับพวกนี้ก็อยู่ได้ไม่กี่วันแล้ว
น่าจะได้แต้มด้วยไหมคะถ้าถอนในจังหวะนี้
ก็ขณะนี้คุณอนุทินอยู่เดี๋ยวก็ไปชายแดนนี่ก็ไปชายแดน
ลงพื้นที่เร็วมาก
ของเราก็ไม่รู้อะไรตรงไหนนานก็ไปทีนี่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่นู่น <laughs> แล้วก็จะมาเรื่องเวลาเปิดปิดเรื่องด่านเอานะครับสภาพก็เห็นกันอยู่
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ผมเชื่อว่านี่นะครับ อย่างไรบ้านเมืองก็เปลี่ยน
ค่ะ
นะครับกับสภาพนี้
ค่ะ
นะครับใครจะเป็นรัฐมนตรีแบบปุบปับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ภายใต้เวลาอันรวดเร็วก็หาความสำราญกันตามสบาย
อืม